คือพวกส้วมทางการส้วมรู
ปอย
ครับ
แล้วก็มาโชว์ของตรงนี้
สามสิบวิครับ
เตรียมตัวครับสามสิบวิครับ
หนุ่มหนุ่ม พี่หนุ่ม ช่วงช่วงในดำอ่ะ
ตอนโชว์ของปล่อยให้พิธีกรโชว์นะพี่หนุ่ม
ที่เขียนให้ชื่อคุณพงศิษฐ์ เฮ้ยพงศักดิ์
พงศักดิ์ครับ
เออเนี่ย
เรียกแค่คุณมูสาวพอแล้วเรียกพงศิษฐ์เลย
หนุ่มครับ
นมอร่อยแฮมเบอร์เกอร์
ขวานิดนึง ซ้ายนิดนึงโทษซ้ายนิดนึง
ขยับซ้ายอีกหน่อยครับอีกนิดครับอีกนิดครับ
สิบวิครับ
เอ็มเอ็มเหยียบหน่อยครับ
เอาละครับห้า
รักกันรักกัน มาแล้วครับ
สาม
มา
สอง
ขนส่งสายเก้านะครับคำถามท้ายเบรกที่ฝากเอาไว้ต้นกำเนิดแม่น้ำปิงอยู่ในอุทยานแห่งชาติใดนะครับอ่ะสายแรกคุณทันอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
ได้
สายนี้ถ้าตอบถูกรับไปเลยนะฮะหนึ่งพันบาทนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณทันครับคำตอบคืออุทยานแห่งชาติใดครับ
อุทยานแห่งชาติแม่ปิงค่ะ
ผิดครับผม
ทำไมถูกครับ
ได้
สายแรกผิดเพราะฉะนั้นสายต่อไปครบนะฮะเงินรางวัลเป็น สองพัน บาทเลยนะครับ
เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ
สายต่อไปคุณอะไรครับ
คุณอ๋อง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 
รี รีโทรทัศน์นิดนึงฮะ
ครับคุณอ๋องครับคุณอ๋องครับ
สวัสดีครับคุณอ๋อง
ปิดเสียงปิดเสียง
พี่น้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน
ฮัลโหลค่ะ
คุณอ๋องครับคุณอ๋องตอบว่า
รีรีเสียงหน่อยครับ
อุทยานแห่งชาติใดครับคุณอ๋องครับ
ต้นกำเนิดแม่ปิงครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติอะไรครับ
ฮัลโหล
ตัดเลย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วครับ
สองพันบาท
อุทยานแห่งชาติดอยอ่างขางค่ะ
ผิดครับ
ครับผม
สายที่สามตอนนี้ถ้าตอบถูกรับ สามพัน บาทเลยนะครับ
สามพันบาทเหรอ
น้องน้องน้อง
ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
น้อง
คุณน้องครับสวัสดีครับ
อ่า
คุณน้องตอบได้ไหมครับ
สามพัน
ได้จ้ะ
คำตอบคือ
อำเภอเชียงดาวจ้ะ
อุทยานแห่งชาติเชียงดาว
ถูกต้องครับ
สามพัน บาทรับไปเลยนะครับเงินรางวัล สามพัน บาทครับ ให้ความรู้นะครับคุณอิมครับ
อุทยานแห่งชาติเชียงดาวเนี่ยต้องเดินทางเท้าใช้เวลาเดินทางมาสองชั่วโมงกว่าๆแต่เขาเชื่อว่าถ้าเดินถึงจุดนั้นเนี่ยเขาถือว่า
ครับ ครับ
เก่งไหม
จะเจอแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถขออะไรก็ได้เป็นจริง
ครับ โอ้โห
โอ้ยขนลุกเลย
บอกคุณเองเรียบร้อยแล้วบอกคุณพี่ล่ะครับ
อ่า
คุณพี่นะครับคุณพี่ทำรายการผมเจ๊งแล้วใช่ไหม
ได้ครับคุณผู้ชมหอยยอดตอนนี้ขึ้นรถไปจังหวัดชุมพรดูกันเลยครับ
อ่า
ยังไงยังไงไหน
ดูวิทยาครับเชิญ
ครับผม
คอยดูนะครับ คอยดูนะครับนี่ครับ สุขาหรือว่าห้องน้ำครับ
สภาพอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ให้ดูว่าอย่างนี้คือสุขลักษณะไม่ดี
ไม่ดี
สกปรกนะครับที่จังหวัดชุมพรนั้นเราทำห้องน้ำหรือสุขาสะอาดยกตัวอย่างได้เลยครับที่ปั๊มน้ำมัน
ขยะเยอะ
นี่นะฮะสุดยอดปั๊มน้ำมันนี่ส้วมที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
มันสุดยอดยังไง
สุดยอดคือสะอาดนะครับสถานีอนามัยดูนะฮะ ห้องน้ำถูกดีไซน์เพื่อความสะอาด สวยงามทุกที่นะครับ อันนี้นะครับสุดยอดกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ ทุกทุกที่ในจังหวัดชุมพรห้องน้ำสะอาด ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรนี่นะฮะเป็นสุขาหรือส้วมนะครับ ที่เขาประกวดกัน สิบสอง ประเภท ชุมพรกวาดรางวัลมา เก้า ประเภท ทั่วประเทศครับทั่วประเทศ แต่เดี๋ยววันนี้ผมมีสุดยอดหนึ่งการ create ของสุขาคือ
ก็ส้วมทาตาน ไม่เก๋มากเลยค่ะ
อ่ะวอกพอบ
มันก็แปลกเหมือนผจญภัยอ่ะ
บอล
เออต้องบอกเขา create มากมาย
สองอันส้วมทาตานสรุปแปลกสุดๆ
เป็นส้วมท่องเที่ยวค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าส้วมจะเป็นที่เที่ยวได้
โรคทานทาน แก่แล้วขึ้นไม่ไหว